สบายดีท่านผู้ชม สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาถ่ายเอาต่อพี่น้อง มันมาเฮ็ดรังอยู่ข้างบ้าน บ่ฮู้มันมาเฮ็ดใส่ตอนใด โอ้รังบักใหญ่เลย นี่ เฮ็ดจั่งใดสิเอามันออกได้พี่น้อง นี่ มาซอยเอาออกให้แหน่ โธ่รังใหญ่หลาย มันมาเฮ็ดใส่เฮือนพี่น้องเฮ็ดใส่ข้างเฮือนรังใหญ่เลย ต่อ รังต่อพี่น้อง บ่แม่นผึ้งเด้ต่อเด้ตัวนี้นะ โอ้ เฮ็ดจั่งใด สิเอาออกได้นี่ ย้านก็ย้านนี่นะ บ่อนอื่นมันบ่ไปเฮ็ดเด้ต้นไม้มันบ่ไปเฮ็ดใส่ดันมาเฮ็ดใส่ เฮือนบัดนี้โอ้ยอิหยังเนาะ บินออกบินเข้าเลย มันก็หลายเลยนี่เฮ็ดจั่งใดนี่ เห็นบ่ เห็นมันบินออกบินเข้าบ่ ต่อมาอยู่นำเฮ็ดจั่งใดนี่สิให้มันเสียค่าเรือนซอยอยู่บ่นี่เหรอ โอ้ มาอยู่เฮือนนำนี่ต้องไปจ่ายค่าเรือนซอยกันเด้อต่อเอ้ย แปลกๆพี่น้อง ลี้มันอยู่ ย้าน มัน พามาเบิ่งต่อพี่น้อง วันนี้มันมาเฮ็ดต่อใส่ข้างเฮือน โอ้ รังใหญ่เลย อยากเอาออกอยู่จักสิเฮ็ดจั่งใดเอาออกได้ ย้านมันตอดเด็กน้อย ยามเด็กน้อยมาเล่นข้างบ้านนี่นะ มันบินออกบินเข้าเลยโอ้ สิได้เพิ่นจ่ายค่าเรือนซอยได้เดี๋ยวนี้นะ ว้าว ยอดเลยพี่น้อง วันอื่นบ่ไปเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดมาเฮ็ดใส่ข้างเรือนนี่ ต่อ ผู้ใด เอาต่อเป็นบ่มาเอาออกให้แหน่ รังใหญ่เดะ มันว่าเฮ็ดเรือนใส่ข้างบ้านนี่นะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ขอจบคลิปไว้ก่อนบ่ไหวแล้วย่านมันตอดเดี๋ยวนี้นะ มันบินออกบินเข้าอยู่โอ้อย่า ยี่ โอเคบายบายพี่น้อง